สวัสดีครับ วันนี้จะมายนโฉม ชมความงดงามเผยแผ่บารมีของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เหรียญที่ จะเปิดกล่องเปิดตลับนี่นะครับ ให้ดูวันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแสนแก้วมณีโชตินะครับ โดยผู้สร้างคุณทับทิมวรานะครับ มากันเลยครับผมตัวนี้จะเป็น ตัว เหรียญรุ่น นี่นะครับแสนแก้วมณีโชติวัดพระธาตุพื้นหินวรกฐินสองห้าหกเจ็ด สองห้าพศสองห้าหกเจ็ด นี่นะครับ ข้างใน ตัวนี้เป็นเนื้อนวะโบราณหน้ากากทองคำนะครับ นะ ผมก็ไปหามานะครับ ก็ก่อนที่จะไปเช่าไปหาก็มีศรัทธาก่อนนะครับ ผมเคยไปไหว้ไปกราบหลวงปู่แล้ว เมื่อปีสองห้าหกสี่นะครับ นานมากนะครับเท้าความไปนานครับ มา เจ้าของเดิมเขาน่าจะแปะเทปกาวเทปใสไว้ให้นะ คร่าวๆดูนี่ไปก่อนนะครับนี่นะ ไม่ได้ใส่ถุงมือเลยไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า ไม่ได้กะจะปล่อยต่อนะครับ คือ เช่าหามาก็จะขึ้นคอนะครับ หรือไม่ก็เก็บ ไว้ก่อน พอ มีโอกาสจังหวะดีๆค่อย ขยับขยายอะไรก็ว่ากันใหม่ว่ากันอีกทีนึงเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ มาเรามาชมเหรียญกันครับผม นี่เลยครับดูแบบยังไม่ผ่าน กล้องส่องพระนะครับดูอย่างนี้ไปก่อนอ่ะ เดี๋ยวลองซูมเข้าไปอีกได้ไหมเอ๊ะนี่นะครับ จะเป็นความงดงามความเข้มขลังของ งานแบบว่าแกะเหรียญนะแล้วก็เนื้อของ ตัวเหรียญเองนะครับขององค์พระนะครับ ถือว่าโอ้ทำได้สุดยอดมากครับ ตรงหูข้างบนตรงห่วงนะครับไม่ได้เจาะนะ ก็จะมีอักขระแล้วก็นี่ครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ แล้วก็เป็นข้อความของท่านนะครับมันหามันทำมันทานอะไรเงี้ยนะ รวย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 ล้านล้านนะครับ เดี๋ยวค่อยขยายดูแล้วกันเนาะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับ ส่วนนี้จะเป็นอักขระตัวเสี้ยนครับแล้วก็โค้ด หลวงปู่ศิลานะครับ หมายเลขโค้ดของเขา หนึ่งห้าเก้าสี่นะครับ หนึ่งห้าเก้าสี่นะ รุ่นแสนแก้วมณีโชติสารพัดนึกนะครับ ว้าว อันนี้ไม่ต้องมองผ่าน กล้องส่องพระแล้ว เอากล้องโทรศัพท์เดี๋ยวซูมโอเริ่มแตกแล้ว <laughs> นี่นะครับ โอเค นวะโบราณหน้ากากทองคำ เรามาส่องดูกันครับผม เดี๋ยวผมว่าผมต้องหาวิธีอ่า เอากล้องใส่ ของโทรศัพท์นี่นะครับ ดูความคมชัดดวงตาคมๆ เส้นผม เส้นเกศาแบบอืมเลยนะครับ หูของเหรียญนี่นะครับ ของแท้เป็นอย่างนี้นะครับ ด้านข้าง ดูเนื้อครับ นี่นะครับต้นหน้ากากทองคำ ปึ๊บ อ่ะไหนขมุนมาแล้วดูด้านหลัง นี่ครับของหลวงปู่ศิลาซอ สลาลอลิงนะครับ สอนย่อ นี่ครับยันฉลามนะครับ พร้อมอักขระตัวเสี้ยนต่างๆที่หลวงปู่ท่าน เขียนไว้ให้นะครับ ชืบ แสนแก้วมณีโชติสารพัดนึก อักขระเต็มเยอะมากครับเยอะมากท่านหลวงปู่ท่านให้มานะครับ มาชมด้านหน้ากันครับผมของเหรียญกันนะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมา นี่เลยครับนวะโบราณเขาจะมีความแบบ เป็นยังไงอ่ะเป็นเหมือนจะเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยครบหมดก็ไม่นะครับจะมีเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนด่างๆนะครับ เหมือนกางเกงยีนฟอกอะครับ รวยรวยล้านล้านนะครับมันหามันทำมันทานนะครับ แล้วก็เป็นนี่นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ดูลายตรงนี้นะครับของสังฆาตินะครับโอ้โห แบบ นะทำได้ละเอียดสุดยอดมากนะครับ ผิวตรงไหล่ตรง ใบหน้านะครับของหลวงปู่นะครับใบหู สุดจริงครับเหรียญรุ่นนี้ คนหาเช่ากันก็เยอะครับ อ่ะ ก็ขอจบการรีวิวเหรียญแสนแก้วมณีโชติของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ สวยงามครับผมเนื้อนวะโบราณหน้ากากทองคำ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ